น้ำท่วมประเทศครับ
ค่ะ มาเบิ่งผู้บ่าวลาวดำนาเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งค่ะ ลาวหว่านข้าวฝนตกน้ำไหลเนาะ ข้าวก็กระปลูก ซื้อกระปลูกแรกเพิ่นมาเนาะ บ่ได้ค่ะพี่น้อง ลาวบ่ได้ <laughs> ลาวเป็นบ่าวเด้อ มาดำนาซอยลาวเด้อ ดำนาจนสิแล้วไฮ่แล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งค่ะ ลาวเก่งบ่พุ้นน่ะ ดำนาเนาะค่ะ บ่เห็น บ่ค่อยจะมีให้เห็นเลยเนาะค่ะ ดำนาเนาะ บ่ค่อยมีจะเห็นแล้ว ส่วนมากเพิ่นก็เฮ็ดเป็นนาหว่านเนาะค่ะ เฮ็ดเป็นนาหว่าน ลาวดำมื้อละ ดำผู้เดียว ดำไปมื้อละหน่อยละหน่อย แล้วมื้อละก็เซาพุ้นเถียงนาลาว คนขยันเนาะค่ะ คนขยัน พุ้นจุกกาลาว จุกกาลาว บ่ค่อยมีให้เห็นแล้วเด้อเนาะค่ะเนาะ ยามใดล่ะสิแล้วบัดทีนี้ <laughs> ลาวมาสิแล้วง่าย ลาวดำอยู่ผู้เดียว คือบ่จ้างลาว จ้างจักมื้อหนึ่งก็แล้วเท่านั้นตั๊ว จักสองคน นี่ค่ะ ลาวขยัน พุ้นจุกกาลาว ขยันขนาดเลยพุ้น ใกล้สิแล้วของลาวเด้เนาะ ดำดำมาก็เขียวมานำก้นพุ้นน่ะ กำลังเขียว เขียวมานำก้นแล้ว แล้วก็ใกล้สิแล้ว ดำไปดำมาก็สิแล้วนะคะ ดำนาผู้เดียว ลาวเป็นบ่าวเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ลาวเป็นบ่าว มาดำนาซอยลาวแหน่เด้อ นี่ค่ะ นึกว่าลาวแล้วแล้วเนาะ เห็นลาวก้มงุบๆ ลาวเฮ็ดอีหยัง แต่แท้ลาวดำนาเนาะค่ะ มื้อนี้มานาเนาะค่ะ มาเกี่ยวหญ้าเนาะค่ะ เกี่ยวหญ้าในไฮ่นาออกเนาะ บาดเมีย บาดบ่มีรถเมีย <laughs> ให้เขาเด็กน้อยมาส่ง บาดบ่มีรถเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีรถมื้อนี้ สงสัยสิได้ย่างเมีย ก็เลยมาแวะถามข่าวลาวว่าลาวเฮ็ดเป็นจั่งใดคือได้ดำนา ลาวก็เลยเว้าว่าฝนตกเนาะค่ะ ฝนตก เมียลาวเด้อ <laughs> เอาดำดำดำ ให้มันแล้ว